ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทอง ท่านที่ปรึกษาท่านเลขา รัฐมนตรี และผู้บริหารระดับสูงของสพฐ.ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตาม ตัวเปิดตัวโครงการใน3กิจกรรมหลักก็คือ ที่โรงเรียนปากคาดวิทยาคมของ มัธยมบึงกาฬก็จะเป็นการเปิดตัวโครงการโรงเรียนปลอดภัย หรือ MOE Safety Center นะครับที่ โรงเรียน มัธยมนะครับ ของปากคาดพิทยาคม ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการนะขอขอบคุณ ทีมงานในการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นการเปิดตัวโครงการโดยการมีส่วนร่วมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนในจังหวัด ซึ่งเราจะใช้พื้นที่จังหวัดเป็นฐานในการสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนในทุกมิติ ก็ขอเชิญชวนคุณครูนะครับและผู้ปกครองได้เข้ามาใช้ในโปรแกรมหรือแพลตฟอร์มที่เรากำหนดขึ้นเพื่อสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา